สวัสดีครับพี่น้องบางปายสู้ขู่สู้คนครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าทุกผู้ทุกคนวันนี้เจ้ามีเมนูเด็ด
โอ้ยอลังการอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้หอยหยังก็สะออม
หอยตลับเกาหลีเจ้า
หอยตลับพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นหอยทะเลเนาะ
อีเลยพี่น้องเจ้าหอยทะเลอีเลยนะเจ้านี่ โอ้น้ำน้ำ
ใส่กับตำบักแตงเฮาพี่น้องเอ้ยใส่กุ้งพร้อม
อืม บักแตงกุ้งคือกันมานี่ทะเลจัดๆเลยเจ้าวันนี้แจกอาวุธกันเนาะ
ตำบักแตงนัวๆเลยพี่น้องเอ้ยมามามาพี่น้อง
ปาด สมใจยากนะพี่น้องเอ้ยปาด
ซดน้ำบักแตงกันครับผม
น้ำบักแตง แตงบ่าวแม็กปลูกเองเจ้าคือขนาดพี่น้อง อืม เหมาะ นัว นัวน้ำปลาร้าเจ้า
อื
อืม
ม
หายพร้อมพระเอกเขาหอย อืม
สุดยอดเลย
อืม หอยแบบนี้เปลือกหนานะคะพี่น้อง เนี่ย
ครั้งแรกคือกันพี่น้อง มันกินยังไงวะ
สาวน้อยเลยพี่น้องขาวจะโป้เลยตั้งไหน
จิ้มกินบ่ครับ
เจ้าจิ้มเลยเจ้า จิ้มก็น้ำปลาร้าเขานี่ เปลือกหนาหม้อขนาดเจ้า
อืม
อือหือื
อ ม ปลาเจ็บเหรอ
อืม
อืม อืมแซ่บ
อืม
สุดยอดเลย
เหมือนหอยอย่างบ้านเขา ก็หอยหอยตลับบ้านเมืองไทยเขาก็มีเจ้าหอยตลับนี่หอยตลับเกาหลีมันจะ ลูกมันก็ใหญ่อยู่นะ โอเคอยู่นะพี่น้อง สิมีรุ่นใหญ่แล้วนี่อีกรุ่นน้อยก็นี่ก็มีเจ้า รุ่นนี้อันหนึ่งกิโลเนาะ
ว่าแม่มีเขาครับ กินแล้วเขาสวยพี่น้องไหม
อืม หากเจ้าไปพี่น้องๆใครไม่อยากกินข้าวแรงด้วยกันเนาะ อ้าวสอมใส่กุ้งพร้อมมานี่ทะเลเต็ม
อื
เต็มที่เลยมานี่
ม
อือหือ น้ำบักแตง
อืมเอาเอา
ขอบคุณค่ะอ่ะน้องเอ้ย ตักบักแตงตักน้ำปลาแดกใส่พี่น้อง
ลองชิมเนาะ
โอ้โอ้โอ้ อืม อืม ดี อืม
สุดยอดสุดยอด
อร่อยเด็ดอร่อยเด็ด นี่เจ้า เรามีหอมแขกไหม
โอ้บักแดงของคุณเนาะ
อืม
อืม
คืออยากน้ำปลาแดกพี่น้อง แซ่บๆกินนัวๆ
ต้นน้ำปลาแดงกันพี่น้อง
เจ้า กินกับหอยก็เข้ากันเจ้าจะตำไส้กะล้ำเนาะ
อืม
อือ เอามาลวกกุ้งใส่กุ้งสะดุ้ง
มาเด้อทางไกลทางไกลพี่น้อง
เจ้า
แซ่บๆนำกันครับผม
มากินข้าวด้วยกันข้าวแลงวันนี้พี่น้อง
มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้องฝนบ่ตก
มาแล้วเจ้า กลางวันแดดแต่ว่าเย็นๆมาจากครึ้มเมฆนะเจ้า อืม หอมไข่ก็เข้ากันว่า
โอ้เผ็ดอยู่ด้วยเนี่ย
เผ็ดๆเนาะเรากินกับของทะเลต้องรสจัดๆหน่อยเนาะพี่น้อง มาเจ้า ทางไกลทางไกล
อืม
โอ้อร่อยนะพี่น้องใครกินได้นะพริกหยวก
ครับครับ
อืม
อืม
หอยพี่น้อง หอยเฮา
ซดน้ำเลย
ไม่ออก เอา ซุปอันใส่น้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
มาทากินตัว นึกแซ่บ อืม อืม
อืม
ขอบคุณคนทุกคนที่กดไลค์กดติดตาม กดแชร์และแสดงความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้กันนะเจ้าเนาะ อือหือ โอ้ ปลาแม่งกุ้ง พาพี่น้องวางช้อนไม่ได้เลยจ้ะ มันแสบมันเผ็ด
อ๋อ
ว้าพริกหยวก
ขึ้นดีฮะ
อืมกัดหอม
อืม
อืมอร่อย อืม
สุดยอด
อร่อย งามงามพี่น้อง ในในมีบ่ค่อยหลายเจ้า อืมเป็นแบบนี้
แต่ ถึงมันสิหน่อยแล้วมันแซ่บเลยเนาะครับ
อร่อยค่ะ อืมเปลือกมัน
น้อยๆแซ่บ
ใส่ส่วนพี่น้อง สดไปพร้อมๆกัน มา อืม เฮ้ย
เนาะ
หอมแขกมาก
ขึ้นดี อ๋อ
พริกเอมีก็แซ่บแซ่บพี่น้อง อืม
อืม
เผ็ดเผ็ดเผ็ด บักแตงกระปุกเองพี่น้องเอ้ย หน้าช่วงนี้หน้าหน้าพักเนาะพักอะไรอย่างก็งามเจ้า
ตั้งแต่เดือน
เดือนห้าไหม
พฤศจิกาเป็นต้นไปนี่บ่มีแล้วผัก
อ๋อ ตุลาก็ลมหนาวมาแล้วเจ้า
หิมะตก
ตุลานี่ลมหนาวมาแล้วพี่น้องเกาหลี หน้าร้อนแป๊บเดียว ไปปลายกันยาบางทีเป็นลมเป็นอย่างเงี้ยจ้ะ อากาศครึ้ม อืม บ้านเราก็ช่วงนี้หลายพื้นที่ก็ฝนตกนะพี่น้อง ก็น้ำไหลหลาก ติดตามข่าวสารกันเนาะพี่น้อง
อืม
เราจะไม่ขอพูดเรื่องการเมืองเราเสียใจมาก เราไม่พูด อือหือ เป็น
เชื่อเชื่อ
ยั่วยั่ว ยั่วยั่วพี่น้อง อืม
อืม
ปาดคือใส่กระน้ำปลาแดกคือแซ่บแท้ อืม อืม ด้วยกันด้วยกัน อืม ผมตำแซ่บๆพี่น้อง อืม
ซ้อมตำแซ่บครับ อ๋อ
บักแตงโซ่ๆเลยพี่น้อง จากสวนบอแม็ก
เด็ดไม่ไหม้เลยเหรอ
อืม อืมจะเอามักกิน
จากข้างหลังข้าง เป็นเครื่องแดงมั้งพี่น้อง
คือบักแตงเต็มจะมีฟังหน้าบ้านด้วยเจ้า หม้อเลย อือหือ หอมแขกแซ่บไหม กินกุ้งนะบ้าแม่
อืม
อืม อร่อย
เผ็ด สุดยอดเลย
หอมแขกก็ขึ้นดีดีพี่น้อง อืมเถื่อดับคาวนะพี่น้อง ดับคาวกุ้งคาวหอยเจ้า มามาใส่กันสดพี่น้องสด <laughs> สดน้ำปลาแดกพี่น้อง นัว อืม
อืม อืมโอ้โห
ว้าว
บอกไว้ ไม่จิ้มอีกอันนึงมาใส่เนาะ ไม่สองอันนะสองอัน
นี่
โอ้
เป็นงูหรือซกเอาล่ะ
ขอโทษเลย
<laughs> สีมันกลืนกับโต๊ะ
อื
อืม
ม
โอ้ย หอมแขกขึ้นดังพี่น้องเอ้ย อ
หอยหอยื
ม
หอยบอกหอย
อืม
อืม
แซ่บพี่น้อง
โอ้
โอ้ กินไปบักลายมึงหอย หอยเกาหลีก็แซ่บเจ้าเอ่อมีหลากหลายเฮือนนะพี่น้อง บ่ฮู้จะเอาอันใดมากินเจ้าอันใดก็แปลกๆใหม่ๆบางเทื่อเฮาก็กินเป็นครั้งแรกเหมือนกันเจ้าแต่หอยตลับเกาหลีก็คือครั้งแรกเหมือนกันแต่เคยกินที่ไทยที่เป็นแบบพวกผัดฉ่านั่นจะเป็นพวกอะไรหอยลายเนาะ
ครับผม เอา สำหรับมื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนพี่น้องมื้อหน้ามื้อใหม่หาของกินแซ่บๆมานั่งกินนำกันคือเก่าแหละพี่น้องกับบ่าวแม็กสาวออมครับผม
เจ้า แม่นแล้วเจ้า
ฝากกดไลค์กดติดตามทางด้านเพจ Facebook แล้วก็ YouTube บ่าวแม็กพากินครับผม
และ TikTok เจ้า
ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ